ตอนแรกก็ คือไม่ไม่ไม่ใช่คนอ้วน แต่ ไม่ใช่คนแบบแข็งแรง เพราะเราไม่ได้มาทางสายของนักกีฬา ก็จะไม่ได้แบบว่ามีรูปร่างที่แบบว่าเป็นกล้ามอะไรมากมาย พอมาเป็นครูฝึกเนี่ย ก็มีช่วงนึงไปผ่าตัด พอไปผ่าตัดแล้วน้ำหนักขึ้นมานะคะ พอหลังจากนั้นก็ เริ่มออกกำลังกายได้ น้ำหนักเริ่มลง แต่พอลงได้แป๊บหนึ่งท้อง คราวนี้ก็คือปล่อยเลยว่า เอ้ย ไม่เป็นไรกินเต็มที่บำรุงลูก นะคะ ปุ้ยผ่าคลอดไม่สามารถที่จะออกกำลังกายได้ทันทีหลังจากที่ที่คลอดแล้ว ก็ต้องรอแผลหายประมาณหกเดือน ปุ้ยก็เริ่มลดน้ำหนัก ออกกำลังกายจัดโปรแกรมตัวเอง นะคะ ในเมื่อเราทำลูกค้าได้ เราต้องทำตัวเราได้ ก็ทำ ออกกำลังกายทุกเช้า เข้างานบ่ายออกกำลังเอ่อออกกำลังกายตอนเช้า เท่าไหนเข้างานเช้าออกกำลังกายตอนบ่ายตอนเย็น มันจะมีทั้งคำชมและคำดูถูก โอ้ยลดไม่ได้หรอก มีลูกมีผัวแล้วจะลดทำไมอะไรเงี้ย มันจะมีเยอะ ตรงเนี้ย มันก็เป็นเหมือนแรงผลักดันเราอะค่ะว่าว่าเราต้องทำให้ได้ คือจริงๆแล้วทุกวันนี้คนเราเนี่ย ทำงาน หาเงิน ซื้อบ้านซื้อรถซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อของ ซึ่งทุกอย่างเนี่ยมันเป็นของที่เฮ้ยเรารู้สึกว่ามันจำเป็นกับเราอะ แต่จริงๆสิ่งที่อยู่กับเรามันคือร่างกายเราเลย มันคือตัวเรา มันคือสุขภาพของเรา เพราะฉะนั้นทำไมเราไม่เลือกที่จะดูแลตัวเอง เงินเงินที่เราเอาไปไปสำหรับซื้ออะไรต่างๆมากมาย ความจริงมันมันมากมายกว่าการที่เราจะมาดูแลตัวเองด้วยซ้ำไปนะคะ